มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมนะครับผู้หญิงคนหนึ่งบอกโอ้โหงงมากเลยจู่ๆเนี่ยนะฮะมีผู้ชายมาจอดรถหน้าบ้านถ่ายรูปบ้านเขาเสร็จแล้วเอาไปโพส
ค่ะ
ต์ด่า ขู่ว่าจะเผาบ้าน
อา
เขาก็บอกเอ้าทำไมมาทำกับเขาแบบนี้ตอนนี้เขาบอกพอจะรู้ตัวนะครับว่าชายคนที่มาทำเนี่ยนะฮะเป็นใครนี่การมีวงจรปิดมันดีอย่างนี้นะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยมายืนลักษณะโวยวายโวยวายอยู่หน้าบ้านเดินไปเดินมาเห็นไฟแฟลบแฟลบแฟลบที่มือนั่นคือมือถือเปิดแฟลช
มือถือใช่ไหมค่ะ
มือถือเปิดแฟลชนะครับ จากนั้น ขึ้นไปบนรถก็นึกว่าจะไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะวนกลับมาเปิดกระจก เหมือนนั่งบ่นนั่งว่านั่งด่า
อ้อ
อยู่คนเดียวในรถ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกเขากลัวมากนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง เรื่องไม่จบแค่นั้นนะฮะนอกจากที่จะมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะชายคนนี้ยังถ่ายรูปบ้านเขาไปโพสต์ต่อว่า แล้วมีการข่มขู่ว่าจะเผาบ้าน ก็เลยสร้างความกังวลนะครับ หญิงเจ้าของบ้านเลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองอำนาจเจริญเป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะวันนี้นักข่าวเราไปเจอเจ้าของบ้านนะครับคุณพัชรีนะฮะอายุ 42 ปีก็บอกว่า จำได้ผู้ชายที่มายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะที่แล้วก็เป็นคนเอาเรื่องราวเขาไปโพสต์เนี่ยเป็นเพื่อนของสามีเขาเอง
ค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยยอมรับว่าสามีกับเพื่อนคนนี้เคยมีปัญหากัน
อ้าว
แต่ก็เคลียร์กันจบไปแล้ว 3-4 ปีแล้วด้วยกันหมดเนตร
อ้าวนานแล้วนะ
เคลียร์กันแบบว่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องมาโกรธแค้นอะไรกันแล้วอ่ะต่างคนต่างอยู่พูดง่ายๆนะฮะเขาบอกเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมาคุกคามเขาแบบนี้ลองฟังกันดูฮะ
ค่ะ
อาจจะเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันในกลุ่มของเพื่อนนะคะ แต่ว่ามันนานหลายปีมากแล้ว
อืมก็คือไม่น่าจะเป็นชนวนเหตุด้วย
ไม่น่าจะเป็นชนวนเหตุแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้แกมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตครอบครัวเรานะคะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อหรือว่าเราไม่เคยพูดถึงเขาในทางที่เสียหายนะคะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยเนาะ
แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
นะฮะพอเป็นคดีตำรวจก็รับเรื่องไว้นะครับลงบันทึกประจำวันไว้นะฮะ ฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับเดี๋ยวจะเรียก ตัวของผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะมาสอบสวนมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้ฮะคนก่อเหตุ
ค่ะ
หวังว่าจะไปสอบถามข้อเท็จจริง ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยนะฮะ อยู่ในบ้าน นอนอยู่
อยู่ในบ้านนะ
ในบ้านนะครับ
ออกมาไหม
ก็ไม่เจอวันนี้ก็เลยไม่เจอเหมือนกันนะฮะก็เลยไม่ทราบสาเหตุแต่เขาบอกว่าจากการไปตรวจสอบ
อ้อ
Facebook ของผู้ก่อเหตุนะครับ พบว่าเขาเนี่ยมีความไม่พอใจ ที่ภรรยาของเพื่อน
ค่ะ
เนี่ยนะคู่กรณีคนนี้นะฮะไปบล็อก Facebook
อา
คาดว่าน่าจะบุกมาเพื่อถามหาสาเหตุ ว่าบล็อกทำไม
โอ้
บล็อก Facebook
แต่ถามดีๆก็ได้ไหมถ้าเกิดว่าเป็นเพราะว่าเรื่องของการบล็อก Facebook
ครับ
ก็ไม่ถึงขนาดต้องมาทำในลักษณะคล้ายๆกับเป็นการข่มขู่หรือว่าคุกคามแบบนี้นะ
ข่มขู่กันอย่างนี้นะ นะฮะเดี๋ยวรอถ้าได้มาโรงพักคงจะได้ทราบ ข้อเท็จจริงกันนะครับ